อ่ะสวัสดีเร็ว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ตอนเย็นเย็นวันนี้เย็นวันศุกร์นะคะ เราอยู่กับน้องต้นกล้าเจ้าของร้านนะคะ
ครับ ต้นกล้า แล้วก็ฟ้าใสอยู่ตรงนั้นครับ
น้องฟ้าใสกับต้นกล้านะคะ มาช่วยทำงานที่ร้านนะคะ
ฟ้าใสกำลังเช็ดโต๊ะอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ตกเย็น5โมงหลัง5โมงนะคะ เรามีโปรโมชั่นลดราคาค่าอาหารด้วยนะคะ 10%มาทาน best dinner ที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสกัน
ครับ
หน้าร้านมีที่จอดรถเยอะแยะเลยค่ะ
เย
ตอนนี้ฝนตก้ถ้าเกิดว่ารถติดนะ ไปพารากอนรถติดนะคะ แวะทานข้าวที่ต้นกล้าฟ้าใสก่อนมี best dinner นะคะ อาหารดีๆน่า
ครับ
อร่อยอร่อยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย มีอาหารที่เด็กกินได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศร้านกันนะคะ
ครับ
ไปค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่พวกเรานั่งอยู่ นี่มีการตกแต่งสวยงามนะ มีใครเคยมาที่นี่แล้วบ้างไหมคะ
นี่ค่ะ
ตรงนั้น มีเด็กมาช่วยเช็ดโต๊ะที่ร้าน
ฟ้าใสครับ
อันนั้นเจ้าของร้านนะคะ น้องฟ้าใสกำลังเช็ดโต๊ะอยู่ค่ะ
แล้วเจ้าของร้านมีคนนี้
อันนี้น้องต้นกล้านะคะ เราไหนเอาเมนูมาให้ดูหน่อย เอาเมนูมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ มีอะไรกินบ้าง สวัสดีค่ะ พาน้องมาช่วยงานค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะไปช่วยปลูกผักด้วยนะคะ พรุ่งนี้มีเวิร์กช็อปปลูกผักที่ร้านสาขาพุทธมณฑลสาย3 เรามาดูกันดีกว่าว่าสั่งอะไรกินดี โอ้โห
เทมเป้ วันนี้เรากินที่นี่
กินเมนูอะไรดีนะ ไหนต้นกล้ากินอะไร อันนี้เด็กกินได
อันนี้จะกินอันน้ี้
แล้วก
อ๋อ
็ กินซุปดีกว่าเบาๆ ไหนขอดู มีเมนู2เล่มด้วยกันนะคะ มีเมี่ยงกีบบัวมาแล้ว นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะสั่งซุปนะคะ การกินซุปเนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้กินผัก ปริมาณเยอะๆได้แบบง่ายๆนะคะ
ครับ
ต้นกะ สั่งซุปมาสิ ซุปเอาอะไรดี ซุปสีเขียวดีกว่าเนอะบรอกโคลีผักขม
เอาสีเขียวครับ โชคดีซุปมาแล้ว
มาแล้ว นี่ เห็นอย่างนี้นะคะ เราไม่ใส่นม ไม่ใส่เนยให้มันข้นนะคะ เราใช้ ผักล้วนๆเลย แล้วก็ไม่มีการเติมสารเพิ่มความหนืดด้วยนะ มันเป็น ผักล้วนๆเลยค่ะอาดา เนี่ยเราก็อาหารที่ร้านนะคะตั้งใจทำให้กินได้ทุกเพศทุกวัย แม้แต่เด็กน้อยก็อยากให้กินได้นะคะ เราก็เลยมีเมนูนี้เดี๋ยวจะให้ต้นกล้าฟ้าใสกินโชว์ว่า
เสร็จแล้วค่ะแม่
ผักที่ร้านกินได้
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะน้อง
เด็กน้อยเช็ดโต๊ะเสร็จแล้วครับ
เอาไปนั่งไปนั่งไปนั่งตรงนู้น
ทุกไปนั่งไปนั่งพระไปนั่ง หนูนะนั่ง
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะวันนี้เราพามาดินเนอร์ที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสกันนะคะ
หนูจะนั่งนี่ ให้น้องกินด้วยกัน
สาขาโรงพยาบาลจุฬา นี่ ที่ร้านนะคะมีเมนู
เฮ้ยของกินโชว์ด้วยสิครับ
มากมายเลยเอาที่ไปแบ่งกันกินเอาช้อนมาอีก ร้อนอยู่นะลูก ระหว่างที่รอซุปเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมร้านก่อนนี่
ดูนะหนูจะทำยังไง
ร้อนนะคะลูก นี่
จ้า จะใส่เฉยๆนะแต่เพิ่งกินมันร้อนเกินไป
ข้างนอกจริงๆเราอยากให้เห็น วายมองไม่เห็น ข้างนอกจะมีที่จอดรถอยู่หน้าร้านเลยนะคะร้านอยู่ที่ประตู14นะคะฝั่งถนนอังรีดูนังนะคะทางที่จะไปพารากอน ถ้าเลี้ยวเข้ามาจากพระราม4นะคะบรรยากาศที่ร้าน ตกแต่งสวยงาม ตอนเย็นๆนะคะไม่ค่อยมีคนเลยเราก็มาดินเนอร์กันหรูๆสวยๆถ่ายรูปกันสวยๆที่ร้าน
จ้าให้น้อง
แย่งกันกินเลยเห็นไหม เป็นเพราะว่าตั้งใจอยากให้ลูกกินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า
คุณแม่ครับน้องไม่ให้กิน
อาหารที่ร้านเด็กกิน แบ่งกันลูก
ก็ต้องรอให้มันหยุดร้อนก่อน
โอเค
ถ้
<laughs> แย่งกันกิน
ารอไม่ได้ก็เอาไปเก็บเลย
<laughs> หนีไปทางอื่นก่อน นี่แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะหรือว่า
เก็บเลย ไม่ยอม
เลิกงานแล้วพอกินเสร็จแล้วก็แวะมา ช้อปปิ้งของฝากกันได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณวราพันธ์คุณชนทิชา
ชนนะ
เด็กๆกำลังตีกันอยู่เราหนีมาก่อนอันนี้มีคอมบูชา
ไม่ชนหนูหนูไม่ใช่ค่ะ
มีกิมจินะคะแล้วก็จะมีน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ
จะบอกแม่
นี่ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น ซื้อ3แถม1นะคะอาหาร frozen food ของต้นกล้าฟ้าใสก็คือ สารอาหารยังอยู่ครบนะคะแล้วก็อาหารหน้าตาดีเหมือนเสิร์ฟไปจากร้านเลยซื้อ3แถม1โปรโมชั่นคุ้มมากๆตอนนี้แอบเปิดให้ดูดีกว่า เราก็จะมีตู้แช่แข็งนะคะทำเอาไว้ไม่เยอะ จะเป็นอาหารจะมี pre-order สวัสดีค่ะ คุณภาวี ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสสาขาโรงพยาบาลจุฬานะคะ คุณฟาเบียนบอกว่าร้านน่ารักครับ เคยไปสาขาพุทธมณฑลบริการดีพนักงานน่ารัก โอ้โห พนักงานชื่นใจเลยค่ะ นี่เรากำลังพาชมของฝากนะคะ กินเสร็จแล้วก็ช้อปปิ้งของฝาก นี่มีเมนูเทมเป้กรอบนะคะ เป็น healthy snack ถุงหนึ่งนี่โปรตีนประมาณ 17 กรัมนะคะ ก็เท่ากับอาหารกับข้าวสัก 2 จานได้นะคะ ติดรถเอาไว้เวลารถติดก็กินแก้หิว
ไส้กรอกเหรอครับ
มีน้ำพริกนะคะ แล้วก็นี่ให้ดูบรรยากาศร้านท่าหน้าร้านก็นั่งได้เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ว่าข้างนอกท่าดา เราอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เห็นไหมคะ เราเข้าประตูมา ก็เจอร้านเลย
อยู่ทางนี้ครับ ตรงข้ามกับแบล็คแคนยอน
ตึกนี้จะเรียกว่าอาคารผู้ป่วยในพิเศษ 14 ชั้นนะคะ อยู่ฝั่งถนนอังรีดูนัง ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์ เวลาขับรถมาจะสังเกตป้ายลงธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ นี่ เด็กๆกินซุปผักโชว์ อยู่ต่างจังหวัดส่งได้ค่ะ เราส่งได้ทั่วประเทศนะคะ อาหาร frozen นี่ เดี๋ยวจะแปะเมนูให้เลือกนะคะ โปรโมชั่นมีจนถึงวันที่ 13 ตุลานะคะ ซื้อ 3 แถม 1 ก็คือว่าเลือกไปเลย 4 เมนู เมนูที่ 4 ฟรีนะคะ เมนูที่ฟรีก็จะเป็นเมนูที่ราคาน้อยที่สุดเนาะ แล้วก็มีอีกโปรนึงให้เลือกนะคะ ซื้อ 10 เมนูส่งฟรีไปเลยค่ะ แล้วก็ของที่ส่งทั่วประเทศได้นะคะ ก็จะเป็นพวกของแห้ง เรามีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเทมเป้ที่ร้านทำเองนะคะ นี่เห็นเนื้อกันชัดๆจะๆไปเลย มีเทมเป้เยอะมากในนี้ เอาไปโรยข้าวได้นะคะ โรยข้าวโรยผัดผักมื้อไหนที่เราอยากจะสบายท้อง อยากละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ พกน้ำพริกต้นกล้าฟ้าใสไป รอด นี่ หรือว่าเอางาม้อนไปโรยสลัดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเปลี่ยนเครื่องปรุงสุขภาพเปลี่ยนนะคะ มีน้ำปลาร้าเจนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊ว low sodium อันนี้ดีมากเลยที่บ้านติดเอาไว้นะคะ เวลาเด็กๆกินอาหารเหยาะไข่ปรุงอาหาร หัวเชื้อเทมเป้เราก็มีขายนะคะ แล้วก็มีคลาสเรียนเทมเป้ด้วย มีใครไปสาขาพุทธมณฑลสาย 3พรุ่งนี้ไหมเอ่ย พรุ่งนี้เรามีเวิร์กช็อปปลูกผักนะคะ นี่ค่ะเรามีตู้แช่ frozen 2 ตู้ เราจะทำใหม่ๆ แล้วก็ freeze อยู่ที่สาขาจุฬานะคะ ตรงนี้มีเครื่อง vacuum อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวพาน้องๆไปทานข้าวก่อนนะคะ อร่อยไหมคะฟ้าใส
อร่อย
อร่อยเนี่ย
เมื่อกี้แย่งช้อนค่ะ
bye bye สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะหยุดไลฟ์แค่นี้นะครับ